ดิฉันจะไม่ให้ทุกคนเห็นไอ้นี้ดิฉันนะดิฉันจะไม่ให้ทุกคนเห็นน้ำตาดิฉันนะ แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวดิฉันโอเคแล้วเดี๋ยวดิฉันจะเล่าต่อ ตรงที่ดิฉันแบบมันอยู่ดีๆมันก็มีคำหนึ่งที่แบบมันผุดขึ้นมาในหัวว่า ทำไมใจดำกับฉันจังเลยว่าอะไรประมาณเนี้ย
Your third and final combined option to go and begin with the letter I and it starts now.
Ideas. IDEAS.
Ideas. Not bad.
Icons. ICONS.
Icons. Two more letters. Two more goes. Any score here, Amanda?
Inept. INEPT.
Good.
INEPT.
Icons. Very well played. Really impressive stuff. Well done, the fastest round. So really, really good gameplay. Right, it's now time for your puzzle word. Remember, it's 10 letters long. It's worth up to £400.
แบบคำหนึ่งมันก็ผุดขึ้นมาในหัวอยู่ดีมันก็ผุดขึ้นมาในหัวว่า
So the chance
ทำไมแบบใจดำกับฉันจังเลยว่า
the more money you can get. It's all about speed. Leanne, you were
แบบว่าคบกันมาฉันก็ไม่ได้แบบว่า มันจะไม่ได้แบบว่าไม่เคยเรียกร้องอะไรเลยหรือว่าไม่เคยแบบจู้จี้จุกจิกแทบไม่เคยเลยนะคะ คบกันน่ะ
Find out everything about the
วันหนึ่งคุยกันครั้งเดียวดิฉันพูดบ่อยมากเรื่องนี้ไม่เคยเซ้าซี้ไม่เคยจุกจิกไม่เคยอะไรเลย
If you want to
ที่ดิฉันพูดใช่ไหมดิฉันคอมเมนต์เมื่อวานแล้วก็คิดว่ามันคงไม่มีอะไรหรอกเพราะเราก็ไปคอมเมนต์แล้วว่า รักนะรู้ไหมก็คิดว่าเขา จะแบบเข้าใจว่าไอ้ที่คุยก็ส่วนที่คุยมันเป็นเรื่องที่แบบว่าแล้วทุกคนน่ะชอบว่าฉันว่าเนี่ยมีอะไรแล้วชอบไปโพสต์มีอะไรแล้วชอบไปอันนั้นก็ทุกครั้งที่ฉันพูดไม่มีเขาไม่ฟังในสิ่งที่ดิฉันพูดเลยเวลาดิฉันพูดแค่พูดว่า ขอแค่ว่าเห็นใจบ้าง แค่เรื่องขับรถว่าขอแค่ความเห็นใจบ้างว่ามันเหนื่อยนะการที่เราขับรถน่ะเราคนเราเป็นแฟนกันน่ะ เห็นใจบ้างสักนิดก็ยังดีอะไรแบบนี้แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยแค่ขอว่า ถ้าฉันตื่นไม่ทันน่ะฉันขอตามไปทีหลังนะ7 โมงอ่ะเพราะเรารู้ตัวว่ามันไม่น่าจะได้หรอก7 โมง 7 โมง ใช่ไหมแล้ววันนี้ทั้งวันเราก็ทำงานตั้งแต่เช้าดิฉันตื่นมาอาบน้ำตั้งแต่9 โมง ดิฉันตื่นมาอาบน้ำตั้งแต่9 โมง แต่งหน้าทุกคนก็เห็นอยู่ทำงานเสร็จรีบกินข้าวถามอีชัยได้เลยข้าวดิฉันก็ไม่ได้กินดิฉันให้อีชัยกิน ดิฉันไม่ได้กินข้าวด้วยซ้ำนะคะถามอีชัยได้เลยวันนี้ดิฉันกินไอตัวแตงโมสีแดงๆอ่ะไปประมาณ2 ชิ้น ก็เพราะว่ารีบจะได้แบบ รีบแบบขับรถมา หาแฟนใช่ไหมคะดิฉันก็ให้อีชัยกินหมดเลยอีชัยมันก็นั่งกินแล้วดิฉันก็บอกว่าฝากปิ่นโตให้พี่แจ๊ดด้วยนะ เพราะเราคิดว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวแบบเราขับรถมาแล้วเราก็กินในรถก็ได้อะไรก็ได้แบบนี้ ก็คิดว่า จากข้อความที่เราส่งให้เมื่อวานนะมันควรจะแบบ ยุติได้แล้วก็คือ ทุกอย่างมันควร ปกติใช่ไหมคะก็กลายเป็นว่าตั้งแต่วันนี้ทั้งวันน่ะดิฉันขับรถ5 ชั่วโมงครึ่งนะคะทุกคนมาบุรีรัมย์ไม่มีแม้แต่ข้อความเดียวที่ทักมาถามดิฉันว่า ถึงไหนแล้วเจ๊มาไหม เจ๊ถึงไหนแล้วขับรถดีๆนะเดินทางปลอดภัยนะไม่เคยมีแม้แต่ครั้งเดียว ไม่เคยมีเลยไม่เคยถามดิฉันเลยไม่เคยทักมาถามดิฉันเลยแล้วทุกคนจะให้ดิฉันทำยังไง ดิฉันขับรถมามันมีแต่คำหนึ่งที่มันแบบมันอยู่ในหัวดิฉันว่าทำไมใจดำกับฉันจังเลยวะ ก็รู้ว่าดิฉันมาก็ดิฉันก็มาหาดิฉันมาหาใครล่ะดิฉันไม่ได้มาหาคนอื่น แต่ดิฉันก็มานั่งแบบคิดว่า เราขับรถมาหาเขาแล้วเราจะต้อง ขับรถมาหาเขาเสร็จแล้วก็ต้องทักหาเขาด้วยเหรอว่า มาแล้วนะถึงแล้วนะเดี๋ยวไปรับนะอย่างนี้เหรอ ดิฉันว่ามันไม่ถูก ดิฉันว่ามันทำแบบนี้ไม่ถูก ดิฉันไม่โกรธนะไม่ร้องค่ะพี่โป๊ตไม่ร้องดิฉันไม่โกรธดิฉันไม่เกลียดดิฉันไม่อะไรเลยเพียงแต่ว่ามันมีคำแบบผุดขึ้นมาในหัวว่าทำไมใจดำกับฉันจังเลย เนี่ยมันผุดอยู่ในหัวตอนนี้มันก็ตั้งแต่ขับรถมา5 ชั่วโมงครึ่งอ่ะมันมีแค่คำเดียวว่า ทำไมใจดำกับฉันจัง ไม่ต้องโทรไม่เคยหวังว่าต้องโทรมาต้องคอมาเลยดิฉันเหนื่อยดิฉันก็เหนื่อยนะคะดิฉันไม่ใช่ไม่เหนื่อย ดิฉันเหนื่อยดิฉันทำงานแต่ความเหนื่อยของดิฉันมีเขาอยู่ได้อะแต่ความเหนื่อยของเขาไม่มีดิฉันอยู่ในนั้นน่ะมันคืออะไร ดิฉันเหนื่อยแค่ไหนจากการทำงานตอนเช้าดิฉันยังเก็บแรงเพื่อที่จะขับรถมา5 ชั่วโมงครึ่งด้วยตัวคนเดียวอะมาตัวคนเดียวขับรถคนเดียวมาหาเขาได้ความเหนื่อยของเขาของดิฉันก็ยังมีพื้นที่ให้เขาอะไม่ต้องโทรไม่ต้องโทรไม่ได้เคยหวังแค่โทรให้โทรมาหรืออะไรแค่แบบ ส่งข้อความสักข้อความหนึ่งมาถามฉันว่า ถึงหรือยังถึงไหนแล้วออกมาหรือยังเดินทางปลอดภัยนะครับแค่เนี้ย ที่ฉันขอแค่นี้เลยฉันถึงบุรีรัมย์ปุ๊บฉันก็ไปรับแล้วแฟนฉัน
Ah, that's it then, Bobby.
ทุกคนจะให้ฉันทำยังไงแต่ว่า
Bobby boo, Bobby boo boo.
ดิฉันตั้งใจมาแล้วดิฉันก็ตั้งใจแล้วก็คือตั้งใจ
Oh, what are you doing there?
ดิฉันก็จะอยู่2 วันแล้วดิฉันก็จะกลับบ้าน แต่ให้ดิฉันไปตามเขาดิฉันไม่ตามดิฉันรู้สึกว่า ทำไมดิฉันมันเป็นคนแบบไม่มีค่าขนาดนี้เลยเหรอ ดิฉันไม่มีค่าขนาดนี้เลยเหรอดิฉันทำไม่ว่าดิฉันมีงานมีอะไรทำไมดิฉันมีเวลาให้แฟนดิฉันได้แต่ว่า ทำไมเขาแบบ แค่เวลาที่จะกดข้อความพิมพ์แค่ไม่กี่ตัวไม่กี่บรรทัดทำไม พิมพ์หาดิฉันไม่ได้ กลับบ้านกลับค่ะบ้านกลับอยู่แล้วแต่ว่าเราตั้งใจมาแล้วดิฉันก็จะอยู่2 วันดิฉันพูดตรงๆว่าดิฉันไม่รู้ว่า ดิฉันไม่รู้ว่า ดิฉันจะการมาบุรีรัมย์ครั้งนี้มันจะเป็นครั้งสุดท้ายไหมดิฉันจะอยู่2 วันแล้วพรุ่งนี้ดิฉันจะไปเที่ยว